กันเด้อทุกคนทุกคนแซ่บๆทุกคน เฮ็ดเองทุกคนแซ่บๆหอมๆทุกคนซุปหน่อไม้ แซ่บๆนำกันทุกคน แซ่บๆนำกันเด้อทุกคน หอมๆทุกคนแซ่บหลายทุกคน หอมหน่อไม้ทุกคนแซ่บๆหอมๆขนาดทุกคน กินข้าวนำกันเด้อทุกคน เบิ่งตอนต่อไปใส่จานเรียบร้อยทุกคน
กันเลย
ซุปหน่อไม้ทุกคนแซ่บๆทุกคนหอมๆทุกคนแซ่บๆนำกันเด้อทุกคนกินข้าวนำกัน ตอนเย็นๆทุกคนแซ่บๆทุกคน ซุปหน่อไม้ทุกคน แซ่บๆทุกคนกินข้าวนำกันเด้อทุกคนตอนเย็นทุกคน แซ่บๆนำกันทุกคนหอมๆทุกคนซุปหน่อไม้ ข้าวนำกันเด้อทุกคน แซ่บๆหอมๆ เบิ่งตอนต่อไปกันเลย
ครับสวัสดีสวัสดีพบกับแล้วแต่กาด channel ข้าวนำกันเด้อทุกคน ซุปหน่อไม้ทุกคนแซ่บๆทุกคนซุปหน่อไม้อาหารบ้านๆเฮาทุกคนแซ่บๆนำกัน ข้าวเหนียวทุกคน ข้าวเหนียวร้อนๆทุกคนแซ่บๆทุกคน เต็มติ๊บทุกคนแซ่บๆนำกันเด้อทุกคนกินข้าวนำกัน ข้าวเหนียวร้อนๆทุกคนแซ่บๆแซ่บๆนำกัน ซุปหน่อไม้นำกันทุกคนแซ่บๆอาหารบ้านเฮาทุกคนซุปหน่อไม้ คำใหญ่นำกันทุกคนแซ่บๆ ข้าวเหนียวนำกันทุกคนแซ่บๆนำกันเด้อทุกคน ข้าวเหนียวร้อนๆทุกคน แซ่บๆนำกันทุกคน เฮ็ดเองทุกคนแซ่บๆซุปหน่อไม้ทุกคนแซ่บๆหลายทุกคน ข้าวนำกันเด้อทุกคนแซ่บๆ แซ่บๆนำกันทุกคน คำใหญ่นำกันทุกคนแซ่บๆซุปหน่อไม้ทุกคนแซ่บหลาย แซ่บๆนำกันเด้อทุกคนซุปหน่อไม้นำกัน คำใหญ่นำกันทุกคนแซ่บๆทุกคนซุปหน่อไม้อาหารบ้านเฮาทุกคนแซ่บๆนำกัน กินข้าวนำกันเด้อทุกคนพอได้เบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อทุกคนกินข้าวนำกันแซ่บๆซุปหน่อไม้ทุกคน อาหารบ้านเฮาซุปหน่อไม้ แซ่บๆนำกันทุกคน แซ่บๆนำกันเด้อทุกคน ข้าวนำกันเด้อทุกคนข้าวเหนียวร้อนๆทุกคนแซ่บๆร้อนๆขนาด เรื่องหนึ่งเดียวทุกคนร้อนๆ คำใหญ่นำกันทุกคนแซ่บๆซุปหน่อไม้ทุกคน คำใหญ่นำกันทุกคนแซ่บๆคนซุปหน่อไม้ทุกคน ข้าวนำกันทุกคนแซ่บๆซุปหน่อไม้ทุกคนอาหารบ้านเฮาแซ่บๆนำกัน ข้าวนำกันทุกคนแซ่บๆทุกคน ข้าวเหนียวร้อนๆทุกคนแซ่บๆนำกัน ซุปหน่อไม้ทุกคนแซ่บๆ แซ่บๆนำกันเด้อทุกคน คำใหญ่นำกันทุกคนแซ่บๆ ซุปหน่อไม้แซ่บๆนำกันเด้อทุกคน
อิ่ม
กินข้าวนำกันเด้อทุกคนบ่ว่าทั้งในทั้งต่างประเทศทุกคน บ่ว่าฝั่งไทยและฝั่งลาวกินข้าวนำกันเด้อทุกคนแซ่บๆซุปหน่อไม้นำกันทุกคนแซ่บๆข้าวเหนียวร้อนๆทุกคนแซ่บๆนำกันเด้อ
อา
แซ่บหลายทุกคน คำใหญ่นำกันเด้อทุกคน
ยุงก็หลายเลย
ข้าวเหนียวร้อนๆทุกคนแซ่บๆ ข้าวนำกันเด้อทุกคน แซ่บๆนำกัน
ยังไม่ตก
อาหารบ้านๆของซุปหน่อไม้แซ่บๆทุกคน น้ำก็ยังมา
ตลกไปนะ
แซ่บๆนำกันเด้อทุกคน
ก็ไปล้างมือย่างย่างไปย่างมาสิ
แซ่บๆนำกันทุกคน ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะคลิปหน้ากราบสบายดีสวัสดีทุกคนบ๊ายบาย.